เป็นไปตามสิ่งที่เราคาดการณ์และคิดไว้แล้วว่าวันนี้วันที่ สิบสี่ มีนาคม ทักษิณชินวัตร นักโทษชายในดวงใจของใครหลายๆคน ได้แสดงละครให้เห็นอีกครั้งหนึ่ง ตั้งแต่เช้า เช้าตู่ที่บอกว่า จะไป เคารพสักการะศาลหลักเมือง ซึ่งวันนี้ถ้าเราไป ยังศาลหลักเมืองเพื่อไปดูพฤติกรรมของนักโทษชายทักษิณชินวัตรอาการป่วยขั้นวิกฤตคงไม่ใช่เดินปลอแบบวันนี้ถูกต้องไหมครับพี่น้อง คงอาจจะต้องนั่งรถเข็นโชว์ แต่เมื่อไม่มีใครไปดู ก็ใช้วิธีเดินโชว์ให้พี่น้องประชาชนคนไทยได้เห็นว่า ฉันแน่กว่าคนอื่นใครจะทำไมล่ะพี่น้อง สักการะศาลหลักเมืองเสร็จก็ขึ้นเครื่องบินส่วนตัว ไปยังจังหวัดเชียงใหม่มีบริวารว่านเครือตามที่ผมได้เคยแถลงหรือพูดไว้แล้วว่า จะมีคนที่ไปประจบสอพลอ จะมีคนที่ไปเพื่อจะ หวังที่จะมีอำนาจแห่งหนในอนาคตอันใกล้ ผมไม่ระบุว่าเป็นใครพี่น้องก็เห็นอยู่ใน ภาพทางสื่อมวลชน มีคนจากพรรคที่ไม่ใช่พรรคเพื่อไทย อย่างแน่ๆก็คือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ คือนายธรรมนัสหรือร้อย ร้อยเอกใช่ไหมร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า จะให้เสียอย่างไรเล่าก็ต้องไปรับ ไปพบ ไปแสดงความจงรักภักดีกับนายใหญ่ของตัวเองที่อย่างน้อยที่สุดก็มีโอกาสพบเจอ เจอ ทั้งในงานพิธีกรรมเจอใน ภาพของมวลชนที่มารอรับสื่อมวลชนก็เอาไปทำข่าวได้ และมีอีกรายหนึ่ง หลายคนก็เห็นใน สื่อมวลชนรวมทั้งผม ก็คือ รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติที่ตอนนี้ยังถือว่าได้ มีข่าวดังไม่เว้นแต่ละวัน ก็คือ บิ๊กโจ๊ก พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน บิ๊กโจ๊กไปทำอะไรที่จังหวัดเชียงใหม่มีหน้าที่อะไรที่ต้องไปรับ หรือไปต้อนรับขับสู้อดีตนักโทษไม่ใช่อดีต อดีตนายกรัฐมนตรีที่เป็นนักโทษคือนักโทษชายทักษิณชินวัตร มันใช่ธุระของ รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติหรือไม่ครับพี่น้อง หรือหรือนะ หรือ ไปคุยไปทำให้เห็นหน้าเพื่อหวังผลต่อตำแหน่งหน้าที่ในอนาคตอันนี้พี่น้องประชาชนก็ลองตรวจสอบกันดูนะครับ การอ้างป่วย ด้วยอาการวิกฤตสุดท้ายวันนี้ ภาพที่ศาลหลักเมือง ภาพ ที่จังหวัดเชียงใหม่ มันพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่ามีกระบวนการมีคนกำลังโบ้ปดมดเท็จให้กับพี่น้องประชาชนได้เห็นว่าทักษิณป่วยครับพี่น้อง ถ้าคุณป่วยที่ต้นคอแขน และไหล่คุณก็ต้อง มีส่วนในการที่จะทำให้มันกระทบกระเทือน แต่วันนี้ถ้าพี่น้องไปย้อนดูภาพ มีการปลูกต้นไม้ ในพื้นที่ที่ นักโทษชายทักษิณลงพื้นที่ แล้ว ได้ใช้มือในการปักป้ายชื่อของตัวเอง อันนี้มันไม่เขาเรียกอะไรมันไม่สมเหตุสมผลในการอ้างใส่ปลอกคอ หรือปลอกคอนี้มันเป็นปลอกปลอกคอที่บอกว่าข้าคือนักโทษที่ไม่ติดคุกแม้แต่เพียงวันเดียว มันจะเป็นปลอกคอที่ถูกจดจำว่านี่คือนักโทษที่ไม่ติดคุกแม้แต่เพียงวันเดียวโดยใช้กระบวนการทางกฎหมายและมีข้าราชการนักการเมืองบางส่วนช่วยเหลืออุ้มชูใช่ไหมครับพี่น้อง คนที่เกี่ยวข้องกับนักโทษชายทักษิณทุกคน ที่เราได้ไปยื่นต่อปปช ก็จะต้องได้รับอานิสงส์ผลกรรมต่อเรื่องนี้ครับพี่น้องครับ ไม่เคารพกระบวนการยุติธรรม คุณทำลายกระบวนการยุติธรรม แล้วกรรมที่คุณทำก็จะปรากฏให้เห็นในเวลาอีกไม่ช้านี้เท่านั้นครับพี่น้อง วันจันทร์นี้เราจะไปกรมราชทัณฑ์ กรมราชทัณฑ์ที่อยู่ใกล้ๆกับ จังหวัดนนทบุรีบริเวณเรือนจำนนทบุรีใครเคยไปกรมราชทัณฑ์บ้างยกมือครับ ยังไม่เคยเดี๋ยววันจันทร์เราไปพร้อมกันนั่งรถใช้ขบวนรถแล้วก็เดินทางไปยังกรมราชทัณฑ์ เราจะไปร้องกรมราชทัณฑ์กรณีของการอ้างป่วยวิกฤต กรณีการอ้างป่วยแล้วให้นักโทษชายทักษิณพักโทษ เราจะไปร้องกับอธิบดีกรมราชทัณฑ์และ คณะกรรมการพิจารณาพักโทษที่ผมพูดไปแล้วเมื่อ สองสาม วันที่แล้ว คณะกรรมการพิจารณาพักโทษจะปฏิเสธข้อข้อเท็จจริงนี้ไม่ได้ วันนี้ภาพของนักโทษชายทักษิณมันแสดงเห็นชัดเจนว่าไม่มีอาการที่บอกว่าวิกฤตแม้แต่เพียงนิดเดียวถูกต้องไหมครับพี่น้อง เมื่อวาน คนที่เป็นหมอ แม้อาจจะเป็นหมอที่เป็นหมอการเมือง เป็นหมอที่ปัจจุบันก็แค่ คำนำหน้าชื่อว่านายแพทย์แต่ปัจจุบันมาทำงานใน การเมืองมาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข คือนายแพทย์ชลน่าน ให้สัมภาษณ์สื่อมวลชน บอกว่า อาการวิกฤตของนักโทษชายทักษิณจะบอกว่าวิกฤตแล้ววิกฤตตลอดไม่ได้ วิกฤตสามารถที่จะหยุดวิกฤตได้ผมเห็นแล้วผมรู้สึกขำมากกับคนที่เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขให้ความเห็นต่อเรื่องอาการป่วยและ อาการที่เกี่ยวข้องกับระบบสาธารณสุข คือคุณแถจนสีข้างถลอกหมดแล้ว วันนี้ถึงคิวของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขแถว่าอาการวิกฤตไม่จำเป็นต้องวิกฤตตลอดเวลา เอาถ้าไม่วิกฤตตลอดเวลาคุณก็กลับไปสู่กระบวนการราชทัณฑ์ถูกต้องไหมครับพี่น้อง มันแสดงให้เห็นอย่างชัดเจนแล้ว มันมีคำตอบในกระบวนการมันมีคำตอบในการแสดงของนักโทษชายทักษิณบางคนบอกว่า เขารู้เขาไม่ได้กลัวสิ่งที่เขาทำ เขารู้สึกว่าเขาใหญ่กว่าใครในแผ่นดินนี้เราจะยอมให้คนแบบนี้ใหญ่ในแผ่นดินไหมครับพี่น้อง คปท.รณรงค์รักษากระบวนการยุติธรรมก็คือหนึ่งในนั้นก็คือหัวใจที่บอกว่าต้องไม่ให้คนอย่างนักโทษชายทักษิณ ทำร้ายกระบวนการยุติธรรม ทำให้กระบวนการยุติธรรมประเทศไทยมันบิดเบี้ยว เพราะหลังจากนี้ สังคมกำลังถกเถียงว่ากรณีน้องสาวคือ อดีตนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตรที่โดนคดีจำนำข้าวแล้วหนีออกไปนอกประเทศ หลังศาลจำคุกห้าปีตัดสินจำคุกห้าปีนั้น จะใช้วิธีการ จะใช้รูปแบบ หรือใช้กลไกทางราชทัณฑ์บางส่วนมาทำให้ยิ่งลักษณ์กลับมาประเทศไทยไม่ต้องรับโทษแม้แต่เพียงวันเดียวเช่นเดียวกันครับพี่น้อง